เขาสามารถที่จะฝึกสอนพูดได้
ใช่ครับผม
ค่ะ
อันนี้สอนพูดได้ครับนกแก้วมองสีเขียวนะครับ ตัวนี้เชื่องมากเลยครับพูดได้ด้วย
ค่ะ แล้วถ้าเราเริ่มที่จะฝึกพูดล่ะคะ น่าจะประมาณสักเท่าไหร่
ฝึกพูดก็สัก 6-7 เดือน 8 เดือนเป็นลูกป้อนนกแก้วริงเน็ตนะครับ มีสีเหลืองสีฟ้าสีเทานะครับ
น่ารักนะคะ
ครับ
เราต้องป้อนกี่มื้อเนี่ย ถ้าไซส์ขนาดนี้ตัวขนาดนี้
นี่ก็เป็นนกแก้ว sun conure นะครับพวกนี้เป็นนกเชื่องทุกตัวเลยครับ
กำลังน่ารักกันเลยอ่ะ
ครับ
ค่ะ
เท่ากันทุกสีเลยครับผม
ค่ะ ราคาเดียวกันนะทุกสีเลย
ราคาเดียวกัน ลูกป้อน meerkat นะครับผม
โอ้โหกระเด็นไปนู่นละ
น่ารักมากเลย meerkat ที่เขาชอบยืนสองขานกเชื่องๆเลยครับโตจากลูกป้อนตัวผู้ตัวใหญ่เนี่ยแล้วก็ตัวโน้นเป็นตัวเมีย
โอ้
อยู่ๆก็ไข่ออกมา
โอ้ไหนอะเห็นไข่เขาไหมตอนนี้อยู่ไหน
โตขึ้นก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับผม
ค่ะ
นี่ก็อ้วนแบบนี้เลยพี่น่ารัก
สวัสดีค่ะครอบครัวโอริพากินพาเที่ยวค่ะ คลิปนี้เราอยู่กันที่จตุจักรนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตราคานกแล้วก็สัตว์เลี้ยงที่ศูนย์รวมสัตว์เลี้ยงปราณีนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
ครับผมอันนี้เป็นลูกป้อนนกแก้วริงเน็กสีเขียวนะครับ
ค่ะ
สอนพูดได้ครับ
เยอะมาก
อันนี้ราคาตัวละ 1,800 บาทครับ
1,800
ครับผม
ค่ะ หูเยอะมากเลยอ่ะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้มีก็10 กว่าตัวครับ
ประมาณ10 กว่าตัวเลย
ครับผม
ค่ะ เขาสามารถที่จะฝึกสอนพูดได้
ใช่ครับผม
ค่ะ
อันนี้สอนพูดได้ครับ
เยอะมากเลยอ่ะกำลังน่ารักกันเลยนะคะ
ใช่ใช้สวยๆเลยครับผม
เริ่มให้หัดแทะแล้วนะคะ
ใช่ครับเริ่มกินอาหารไข่ได้ครับผม
ค่ะ
นกแก้วม้องนะครับ เป็นนกพ่อแม่ครับตัวผู้จะเป็นสีเขียวครับตัวเมียเป็นสีเหลืองครับ
ค่ะ
อันนี้ราคาก็คู่ละ 18,000 บาทครับ
อ๋อ เป็นคู่กัน
แต่ ใช่แต่คู่นี้ขายไปแล้วครับผมลูกค้าจองไว้แล้วครับ
อ๋อ ลูกค้าจองแล้ว
ใช่ครับ
ค่ะ
ยังมีไหมครับผม
อะไรนะครับผม
ยังมีอีกไหมครับ
มองหมดเลยครับผม
แต่คู่นี้ลูกค้าจองไปแล้วนะคะค่ะ
ใช่ครับ
ถ้าเขาผสมสีกันอย่างนี้นี่คือยังไงอ่ะ ก็จะออกไปทางแม่ได้พ่อได้ใช่ไหมอ่ะ
ไอ้นี่ผมก็ไม่แน่ใจน่าจะออกไปทางเขียวนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
น่าจะออกไปตามตัวผู้ครับ เพราะเราไม่รู้ว่าพ่อแม่ของเขาอีกทีนึงเป็นสีอะไรมาบ้าง
ค่ะ
ครับผม
มันสีเหลืองก็สดมากเลยครับน้อง
สีเหลืองสวยมากเลย
สวยครับผมเหลืองตาแดงครับ
ค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นนกแก้วมองสีเขียวนะครับ ตัวนี้เชื่องมากเลยครับพูดได้ด้วย
ค่ะ
ราคาก็ตัวละ 8,500 บาทครับ
อ๋อกำลังเชื่องนะ
เชื่องเลยไม่กัดเลยครับผม
ค่ะ ค่ะ
พูดได้ครับ
น่ารักอ่ะ
ยังมีไหมครับผม
ตอนนี้มีแค่ตัวเดียวครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวฤดูเขาจะเข้ามาแล้วครับผมประมาณสักพฤษภา เดือนพฤษภาก็ฤดูมองแล้วครับผม
ค่ะ กำลังน่ารักกันเลยนะคะค่ะ
ครับ ครับผมอันนี้ก็เป็น นกแก้วกรีนวิงนะครับผม
ค่ะ
อันนี้เป็นตัวเมียครับ เป็นนกพร้อมผสมพันธุ์ครับ ราคาก็ตัวละ60,000 บาทครับ
ตัวละ60,000
ใช่ครับผม
ค่ะพร้อมใบเช็คเพศ
พร้อมใบแยกเพศครับผมอันนี้ตัวเมียครับ
ค่ะ เพศเมียนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ก็เคยมีอยู่ที่ร้านที่พูดเก่งเลยก็มีสวัสดีครับได้พูดอะไรได้หลายคำอยู่
ค่ะ
ครับผมแต่พวกนี้ไม่พูดแล้วครับผม
อันนี้ก็โตพร้อมที่จะรอไปทำพันธุ์
ก็6 ปี 7 ปีได้แล้วครับผมใกล้แล้วครับ
ค่ะ ลูกป้อนราคาก็จะสูงกว่าเนาะเพราะว่าเขาสามารถไปฝึกเชื่องได้
สูงกว่าเพราะพวกนี้เป็นนก ใช่ใช่ครับ
ค่ะแต่ว่าถ้านกโตเนี่ยเราก็พร้อมที่จะไปทำพันธุ์
ใช่ครับ
ราคาก็จะถูกลง
ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าอายุเยอะกว่านี้ราคาเขาจะแพงขึ้นกว่านี้ไหม
ใช่ครับยิ่ง
ค่ะใกล้ที่ผสมพันธุ์
นกใหญ่อะยิ่งอายุเยอะอายุราคายิ่งแพงครับผม
ค่ะ
ตัวนี้นกนิ่งมากเลย
ค่ะ
ครับผมตัวนี้ก็เป็นลูกป้อนนกแก้ว green wing macaw นะครับ
ค่ะ
อันนี้ตัวผู้ครับราคาก็ตัวละ150,000 บาทครับผม
ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นเพศผู้นะคะ
เพศผู้ครับผม
เช็คเพศให้แล้ว
เช็คเพศแล้วครับผม
ค่ะ ตัวเขาใหญ่อยู่เหมือนกันนะ
ใหญ่ใหญ่กว่าตัวเมียตัวนู้นอีกพี่
ค่ะ ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
นกแค่3 เดือนอยู่เลยครับผม
3 เดือน
ใช่
เขาจะโตไปกว่านี้อีกเยอะไหมอ่ะหรือว่าก็ประมาณนี้แหละแต่ว่าอ้วนขึ้นอะไรขึ้นใช่ไหม
ก็ ใช่ใช่ใช่ครับใหญ่ใหญ่กว่าบูโกเยอะด้วยพี่
ค่ะ ค่ะโอ้
ก็น้องๆจากไฮยาซินอ่ะ
ค่ะ
ครับผม
โอ้กำลังกินปากเลอะเลยค่ะเมื่อกี้กำลังกินเลยพอเรามานิ่งไปแล้วตอนนี้
ครับ ครับผม ครับ
ค่ะ
ไซส์ขนาดนี้ไหมครับที่จะไปเริ่มสอนบินอิสระครับ
ใช่ใช่ครับผมก็เริ่มฝึก callback ได้แล้วครับผม
ค่ะ
ครับ
เริ่มที่จะ call back นะคะ
ครับ
แล้วถ้าเราเริ่มที่จะฝึกพูดล่ะคะน่าจะประมาณสักเท่าไหร่
ฝึกพูดก็สัก 6-7 เดือน8 เดือน
ค่ะ
ครับผม อันนี้ก็เป็นนกแก้วไอโนรี violet neck นะครับผม
ค่ะ
อันนี้ราคาก็คู่ละ12,000 บาทครับพร้อมใบเช็คเพศครับ
ค่ะ
อันนี้เอาไปผสมพันธุ์ได้เลยครับผม
นกอายุเท่าไหร่แล้วนะ
นกอายุ2 ปีครับ
2 ปี
ครับผม
ค่ะ
พวกนี้ไม่เชื่องนะครับเอาไปทำพันธุ์อย่างเดียว
ค่ะ
ครับ อันนี้ก็เป็น โนรี เอ็ดเวิร์ดกับ violet neck ครับผมอันนี้เป็นตัวผู้เป็นเอ็ดเวิร์ดตัวเมียเป็น
ค่ะ
violet neck ครับ อันนี้
นี่เราเข้าคู่กันเหรอคะ
เข้าคู่กันครับผม
ค่ะ
อันนี้ก็ทำไฮบริดได้ครับผมลูกออกมาก็จะ ไม่เคยเห็นเหมือนกันแต่ว่าก็น่าจะสวยไปอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
ครับผม
ราคาคู่ละเท่าไหร่นะ
อันนี้คู่ละ12,000ครับผม
เราสามารถที่จะแยกได้ไหมคะหรือว่าต้องเป็นคู่แยกได้
ได้ครับได้ ตัวละ 6,000พี่
ค่ะ
ครับผม ครับอันนี้ก็เป็นลูกป้อนนกแก้วริงเน็ตนะครับ มีสีเหลืองสีฟ้าสีเทานะครับ
ค่ะ
ราคาก็ตัวละ 6,000 ครับผม ตัวละ 6,000 ทุกสีเลยครับ
ทุกสีนะคะ
ครับ
ขอกินนะขอกินใหญ่เลยค่ะ
ใช่ พวกนี้พูดเก่งครับผมนกแก้วริงเน็ตพูดเก่ง
ค่ะอันนี้ก็คือเลือกได้เลยนะข้างในน่าจะไซส์โตกว่าเนาะ
โตกว่าครับผมโตกว่าหน่อย
ค่ะ แต่ก็คือราคาเดียวกันเลยเลือกได้เลยนะคะสีไหนไซส์ไหน
ราคาเดียวกัน ครับผม ครับ
ข้างในนั่นตัวโตสุดเลยมั้งนะบินได้แล้วมั้งน่ะ
ใกล้จะบินแล้วครับผม
ค่ะ อ๋อดูสิคะกำลังน่ารักกันเลยนะ
อ้วนมากเลยครับ
ค่ะ ไซส์เล็กนี้ก็ขอกินตลอด
ครับผมครับผมครับผม
ช่วง
ครับ
<laughs> พยักหน้าขอกินค่ะ
ครับ
ช่วงนี้ก็ถือว่าลิงเน็ตกำลังออกมานะ
ใช่ครับผมเริ่มเยอะแล้วพี่ตอนนี้เริ่มเยอะแล้วครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับ ตัวนี้ก็เป็นนกแก้วริงเน็กสีเหลืองนะครับอันนี้เช็คเพศเรียบร้อยแล้วครับนกอายุประมาณ5 เดือนครับผม
ค่ะ
อันนี้ก็ราคาตัวละ 7,500 บาทครับ
ค่ะราคานี้ก็คือพร้อมเช็คเพศแล้ว
มีโตขึ้นมาหน่อย เช็คเพศแล้วครับผม
แล้วก็เป็นนกโตขึ้นมา
ใช่ครับมี
เริ่มที่จะหัดแทะแล้วเนาะ
เริ่มหัดแท้แล้วครับผม
ค่ะนี่กำลังเชื่องเลยค่ะ
กำลังเชื่องเลยแบบนี้ก็มีครับผม
เพศผู้เพศเมียนี่ราคาเท่ากันไหม
เท่ากันครับผมเท่ากัน
ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็รับไปก็ยังเชื่องนะคะ
มีตัวผู้3ตัวตัวเมีย2ตัวครับ
ค่ะทางร้านเองก็มีให้เลือกอยู่หลายตัวนะคะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้แบ่งข้างบนล่างนี่คือผู้เมียเหรอครับ
อันในนี้ผู้2เมีย1ครับในนี้ผู้1เมีย1
กรง
ค่ะ
ครับ อันนี้ก็เป็นลูกป้อนนกแก้วแอฟริกันเกย์นะครับ ตอนนี้ก็ราคาตัวละ 20,000 บาทครับ อันนี้มีอยู่2ตัวครับ แต่นกยังไม่ทราบเพศนะครับ
ค่ะ
ครับถ้าจะเช็คเพศก็บวกตัวละ300 บาทครับผม
เกก็หายไปพักหนึ่งนะตอนนี้ก็เริ่มมาแล้วใช่ไหมคะ
เริ่มมาแล้วครับผม
ค่ะหายากไหมคะตอนนี้
ตอนนี้ก็หายากอยู่ครับผม ยังเพิ่งมีมาครับ
โอ้ยไซส์นี้ก็
กำลังยืนเลย
ค่ะน่ารักนะคะ
ครับ
เราต้องป้อนกี่มื้อเนี่ยถ้าไซส์ขนาดนี้ตัวขนาดนี้
อันนี้ป้อนอยู่4มื้อครับผม
ค่ะประมาณ4 มื้อ
4มื้อครับ
ค่ะเขาทานเยอะไหมอะกินเยอะไหม
อันนี้ก็มื้อละ20ครับผม20 ซีซี
ค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นลูกป้อนนกแก้ว cockatiel นะครับ ราคาตัวละ 1,200 บาทครับ ใช้กำลังหัดแท้ได้แล้วครับผม
โอ้ กำลังน่ารักเลยอ่ะ
ใช่เชื่องเชื่องครับแล้วก็ด้านในมีอีกตัวหนึ่งเป็น
ค่ะ
โนรี rainbow ครับผม
ค่ะ
อันนี้ราคาตัวละ 5,000 บาทครับ โนรี rainbow เป็นลูกผสมจากโนรี rainbow กับ red โนรีครับ
เอาเป็นลูกผสมมา
ลูกผสมครับผมแต่
ไม่เห็นนะครับ
ค่ะ
ออกเป็น rainbow เยอะหน่อย
ค่ะ
ครับผม
ดูสิคะเนี่ยขอกินน่ารักมากเลยอ่ะ
ครับ
อ้วนด้วยครับ
ค่ะอ้วนค่ะ
อ้วนครับ อันนี้ก็เป็น blue normal blue yellow นะครับ ถ้าเป็นสี blue แบบเนี้ย ก็ตัวละ 1,700 บาทครับผม ถ้าเป็นสีเขียวเขียวตัวละ1,000นะครับ พวก yellow side มี yellow side อยู่2ตัวครับผมนอกนั้นก็เป็น blue หมดเลย
ราคาก็อยู่ที่สีนะคะ
ใช่ครับผม
ค่ะ แต่ไซส์นี้ก็กำลังน่ารักเลยนะ
กำลังน่ารักเลยครับผม
เชื่องนะคะ แล้วก็เริ่มให้หัดแทะได้แล้ว
ครับ
สำหรับใครที่ไม่มีเวลาป้อนมากก็ไซส์นี้นะคะ
ครับ
กำลังเริ่มหัดบินนะ
ครับผม
ออกใหญ่เลยค่ะกำลังบินค่ะ บินโชว์เลย
กำลัง ติดคนเลยครับผม ครับอันนี้ก็เป็นนกแก้ว green cheek pineapple แล้วก็มี yellow side มี normal นะครับ พวกนี้ขายอยู่ตัวละ 1,300 บาทครับ ถ้า
1,300
ใช่ถ้ารับเป็นคู่ก็คู่ละ 2,500 บาทครับ
ค่ะ
ตอนนี้นกโตเริ่มจะหายากแล้วครับ
ค่ะ เขาก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะคะนี้
มีเข้ามาเรื่อยๆครับผม
ค่ะ
โอ้เยอะเลยครับ
ตอนนี้มีประมาณ20กว่าตัว
ค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นนกแก้ว sun conure นะครับพวกนี้เป็นนกเชื่องทุกตัวเลยครับ
อ๋อนกเชื่อง
เล่นได้ครับ
ค่ะ
อันนี้ราคาตัวละ 5,500 บาทครับ
พร้อมเช็คเพศหรือยัง
อันนี้ไม่ได้เช็คเพศครับผม
ค่ะ
แล้วก็มันมีอยู่ตัวหนึ่งพูดได้ด้วย
ค่ะ
ครับ
พูดอะไรอ่ะ
พูดได้เกือบเท่ามองเลยอ่ะพี่แต่ว่ามันยังพูดไม่ชัด
ค่ะ
ครับผม
อันนี้เราฝึกเขาเหรอ หรือว่าเขาพูดเองเนี่ย
ซื้อมาพี่เขาซื้อมาเขาเลิกเลี้ยงซื้อมาก็มันพูดเลย
อ๋อ ค่ะ งั้นแสดงว่าเจ้าของเก่าเขาน่าจะฝึกอะนะ
ใช่ครับ
ค่ะ โอ้กำลังน่ารักเลย อันนี้ก็คือรับไปก็คือเชื่องทุกตัว
เชื่องทุกตัวครับผม
ค่ะ โชว์
ครับ
<laughs> เข้าหาแล้วค่ะ วันนี้มีประมาณสักเท่าไหร่คะเนี่ย มีหลายอยู่เหมือนกันนะ
มีอยู่6ตัวครับผม
6 ตัวค่ะ ข้างล่างนี้ด้วยนะคะเนี่ยเชื่องทุกตัวนะคะ
เชื่องทุกตัวเลย ครับ
เสียงเธอนี่ไม่ต้องพูดนะคะ ดังอยู่แล้ว
ถ้า เป็นนกทำพันธุ์แบบนกไม่เชื่องก็ราคาคู่ละ 8,000 บาทครับตอนนี้
ค่ะ ไม่เชื่องนะโตทำพันก็คู่ละ
ใช่ครับ
8,000
พร้อมใบเช็คเพศครับผม
ค่ะ
ครับผมตัวนี้ก็เป็นนกแก้วโนรีสีดำนะครับ
ค่ะ
Black โนรีครับ
Black โนรี
ครับผมอันนี้ราคาก็ตัวละ 12,000 บาทครับ
ทราบเพศไหมคะ
ตัวเมียครับผมตัวนี้ตัวเมีย
พร้อมใบเช็คเพศ
พร้อมใบเช็คเพศครับ
ค่ะ
ตัวนี้ค่อนข้างจะหายากครับ
ไม่ค่อยเห็นเหมือนกันนะถ้าเป็นสีนี้นะ
ครับ
เข้ามาหมด
เชื่องนกเชื่องครับผม
<laughs> อ๋อเชื่องจะเข้าหานะคะ
ครับ
พยายามจะซูมเข้าไปให้แต่ว่ามาอย่างเดียว <laughs> โอ้เร็วด้วย
คล้ายๆอยู่คล้ายๆอีกา
<laughs> ค่ะ <laughs> แต่จริงๆเขาก็ออกประมาณอะไรอะเขียวๆเข้มๆนะ
ใช่ครับผม
เขียวๆดำๆมาค่ะ
เขาติดคนครับอยากจะออกมา
อ๋อติดคน
ครับ ครับตัวนี้ก็เป็นนกเขาไดมอนด์นะครับ ราคาตัวละ250 บาทครับ
ค่ะ
นกเขาไดมอนด์ก็น่าเลี้ยงครับผมเขาร้องเพราะ ตัวเล็ก
สีสันเขาก็สวยนะคะ
ใช่ครับมีหลายสีครับสีขาวสีน้ำตาลสีบลู
เริ่มไข่หรือยังคะเนี่ย
สีเทา บางตัวก็อายุได้แล้วครับผมบางวันก็มีไข่ออกมาบ้าง
ค่ะ
ครับผมไข่ในกรงเลย
เขามีตลอดทั้งปีไหมคะเนี่ย
มีตลอดครับผม
ค่ะ
ตัวนี้ก็เป็นนกแก้วฟินเจ็ดสีนะครับ ราคาก็ตัวละ400 บาทครับผม วันนี้มีไม่เยอะครับผม ตัวละ400 บาท
ยังมีเข้ามาเรื่อยๆไหมคะ
ครับผมมีเข้ามาเรื่อยๆครับ
ค่ะวันนี้เหมือนสีหน้าไม่ค่อยสดเลยนะ
ใช่ครับ
ค่ะ มีสีดำสีอะไรคะแดงเหรอคะหน้าแดงหน้าส้ม
สี ครับ วันนี้มีน้อย
ค่ะแต่ก็มีเข้ามาเรื่อยๆ
มีเข้ามาเรื่อยๆครับ
ค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นนกแก้วหงส์หยกนะครับ ตอนนี้ราคาก็ตัวละ120 บาทครับ มีหลายสีให้เลือกครับสีฟ้าสีม่วงสีขาว
ค่ะ
สีเหลืองสีเขียวครับ ราคาตัวละ120 บาทเท่ากันครับ
อันนี้พร้อมทำไหมครับ
ค่ะ
บางตัวก็พร้อมทำครับผมบางตัวก็ยังรุ่นๆก็มีครับ
รวมกันอยู่นะคะ
รวมๆกันอยู่ครับผม
ค่ะ มีโชว์ค่ะห้อยโชว์เลยค่ะ อายุก็คือรวมๆกัน
รวมๆกันครับผมก็ 5 เดือนขึ้นไปเท่ากันหมดเลยครับ
แต่ว่าราคาเท่ากันเลย ค่ะ สีสันเขาก็สวยนะคะ
สวยครับ
ช่วงนี้เหมือนว่าเขาจะมีน้อยนะคะ
มีน้อยครับผม
ค่ะ เขายังส่งออกกันไหมอ่ะ
ก็ ลงใต้ได้อยู่ครับผมลงทางใต้ได้อยู่
ค่ะ
อันนี้ก็เป็น ลูกป้อนนกแก้วกระตั้ว มีเดียมผสมไททันครับ ในราคาก็ตัวละ 40,000 บาทครับ
อ๋อลูกผสมเหรอคะ
ลูกผสมครับ
ค่ะ
ตัวก็ โตกว่ามีเดียมหน่อยหนึ่งแต่ขอบตาก็มีสีฟ้าครับผมเชื่องๆเลย
ค่ะ
วันนี้มีอยู่3ตัวครับ
ค่ะ
ตัวผู้2ตัวเมีย1
กำลังเชื่องเลยนะคะ
เชื่องครับผม
ค่ะกำลังน่ารักเลยดูดิคะเนี่ยค่ะ
ครับ
ฝึกอะไรแล้วบ้างครับเนี่ย
อันนี้ก็เอาไปฝึกพูดได้เลยครับผม
ค่ะ
นกตอนนี้5 เดือน6 เดือน แล้วก็ตัวนี้ตัวนู้นนะพูดได้แล้วครับผม
อ๋อตัวนี้พูดได้แล้วค่ะนี่
ใช่ครับตัวนู้นอายุปีกว่าๆครับผม
ค่ะ อ๋ออันนี้1 ปีกว่าแล้วนะ
1 ปีกว่าครับ
ค่ะ ตัวนี้เขาพูดอะไรได้คะเนี่ย
ตัวนี้ชอบพูดสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ราคาเท่ากันไหม
เท่ากันเลยครับผม
ค่ะ
ตัวละ40,000 บาทครับ
พร้อมใบเช็คเพศไหมคะ
มีใบเช็คเพศทุกตัวเลยครับผม อันนี้ก็เป็นนกแก้ว Blue and Gold macaw นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเมียครับผม ตัวนี้อายุประมาณ4 เดือน5 เดือนครับ
ค่ะ
ตัวนี้ราคาตัวละ50,000 บาทครับ
เขาเชื่องนะ
เชื่องครับผม
แล้วเขาเริ่มพูดได้ไหมคะตัวนี้
ตัวนี้ ก็เอาไปสอนพูดได้ครับผมตอนนี้ก็ 4 เดือน5
ค่ะ
เดือน
ค่ะ
ครับผม
ไซส์กำลังฝึกพูดนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ตัวนี้สวยครับ
โอ้กำลังเชื่องเชื่อง
ด้านบนก็เป็นนกแก้ว Blue and Gold macaw นะครับ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นนกอายุ2 ปีกว่าครับผม แบบนี้ก็ราคาตัวละ60,000 บาทครับ
ค่ะ
นกเชื่องๆเลยครับโตจากลูกป้อน
โตจากลูกป้อนนะคะ
ครับ
ค่ะ ถ้าอายุเขาเยอะราคาก็จะสูงขึ้นตามนะคะ
ใช่ ใช่ครับยิ่งอายุเยอะยิ่งแพง
แล้วยิ่ง ค่ะ ยังเชื่องนะสองตัวนี้
เชื่องเชื่องทั้งคู่เลยครับผม
ค่ะ
คีออน ผู้เมียครับผม เรารักกันพี่รักกัน
<laughs> พร้อมใบเช็คเพศนะคะ
พร้อมใบเช็คเพศครับ
ค่ะ อันนี้ตัวผู้ตัวเมียราคาเท่ากันไหม
เท่ากันเลยครับผม
เท่ากันนะคะ
ครับ ครับตัวนี้ก็เป็นหนูฮิปโปนะครับผม ราคาตัวละ 1,200 บาทครับผม
<laughs> กำลังน่ารักกันเลยอ่ะ
ครับ
ค่ะ
ทุกสีแหละครับ
เท่ากันทุกสีเลยครับผม
ค่ะราคาเดียวกันนะทุกสีเลย
ราคาเดียวกันครับผม
อายุเขาเท่าไหร่แล้วเนี่ย
อายุประมาณ3 เดือน4 เดือน
ค่ะไม่น่าจะโตไปกว่านี้แล้วนะก็ไซส์ประมาณเท่านี้นะ
ครับผม ประมาณนี้ครับผม
ค่ะเขากินหญ้าด้วยใช่ไหมเนี่ยหญ้าขนใช่ไหม
ก็อยู่ กินหญ้าใช่ครับผม
ค่ะ
เขาก็อยู่เหมือนฮิปโปแต่ตัวมันแคระ
ค่ะ <laughs> เพศผู้เพศเมียก็คือราคาเท่ากัน
ครับผม เท่ากันหมดเลยครับ
ค่ะแล้วแต่ชอบสีด้วยนะคะ
ครับ อันนี้ก็เป็นลูกป้อน meerkat นะครับผม
โอ้โหกระเด็นไปนู่นละ <laughs> โอ้
น่ารักมากเลย meerkat แต่เขาชอบยืนสองขานี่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 
ย กำลังน่ารักเลย
ตัวนี้ก็น่ารักครับผม <laughs> อันนี้ก็มีครับมีหลายตัวครับตอนนี้ราคาตัวละ12,000
โอ้ ค่ะ
บาทครับ
ข้างบนก็มีนะเนี่ยเยอะเลยค่ะ
อันนี้เป็นหน้าเขาใช่ไหมครับตอนนี้
ช่วงนี้ใช่ครับผม
อายุประมาณเท่าไหร่เนี่ย
เดือนกว่าๆครับผม
อ๋อเดือนกว่า
เดือนหนึ่งถึงเดือนครึ่งประมาณนี้ครับผมกำลังเรียนรู้เลย
ๆค่ะ
ครับผม
แล้วราคาช่วงนี้ประมาณเท่าไหร่อะคะ
ตัวละ12,000ครับผม
เพศผู้เพศเมียราคาเดียวกันไหมคะ
ใช่ครับผมราคาเดียวกันเลย
ค่ะ 12,000นะคะ
ครับ
ค่ะ โอ้น้องไม่ยอมโชว์เลยอะหันหน้ามาหน่อยลูกแหมบางตัวก็หลับนะคะเนี่ย
ครับ
อันนี้หลับโชว์อย่างเดียวเลยค่ะ
อันนี้ซื้อที่แถมเสื้อไหมครับ
แถมให้เลยครับผม
แถมให้เลยแถมให้เลย โอ้กำลังซนกำลังน่ารักกันเลยนะคะ
ครับ
ถ้าไซส์โตกว่านี้ราคาก็จะสูงขึ้นนะ
ยิ่งโตยิ่งแพงใช่ครับผม
ค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่าง meerkat นะครับตอนเขาโตครับ
อายุเท่าไหร่นะไซส์เนี้ย
นี่ ตัวนี้เป็นแม่พันธุ์แล้ว2 ปีกว่าแล้วครับผมแต่เขาเชื่องตัวนี้
อ๋อ 2 ปีกว่า อ๋อเชื่องนะจับได้
ก็เก็บเอาไว้โชว์ให้ลูกค้าดูเอาไว้ขายลูกๆเขาครับผม
ค่ะ
เชื่อง
ถ้าไซส์นี้เนี่ยเขาจำหน่ายกันประมาณเท่าไหร่อ่ะ
จำหน่ายกันก็เกือบ 20,000นะครับผม
ค่ะ
เกือบ 20,000ยิ่งเป็นตัวเมียยิ่งแพงครับ
ตัวเมียจะราคาสูงกว่าใช่ไหมถ้าอายุมากโตขึ้นนะค่ะ
ตัวเมียสูงกว่าตัวผู้ ใช่ครับเพราะว่าลูกมันคอกหนึ่ง4 ตัว 5 ตัวอาจจะได้ตัวเมียแค่ตัวเดียว
ตัวเมียจะได้น้อยกว่า
ได้น้อยครับผมบางคนเพาะก็ไม่ได้ตัวเมียเลย
ค่ะ ถ้าเราเลี้ยงเขาตั้งแต่เล็กๆก็เชื่องเลยนะ
เชื่องครับผม
ค่ะอย่างตัวนี้เขาก็เชื่องนะ
เลี้ยงเหมือนรุ่นข้างหน้าเราก็
ค่ะ
ป้อนนมเหมือนแมวเลยครับผมเขาเชื่องมาก
ค่ะ
ติดคนมาก
โอ้โหกำลังน่ารักเลยให้เขาทานข้าวโพดด้วยเหรอคะเนี่ย
ข้าวโพดก็ได้แอปเปิลก็ได้แล้วก็อาหารแมวครับผม
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเต่าชูกาต้านะครับ ตัวบนนี้เป็นตัวเมียครับผม
พาเขาไปโชว์ไซส์ใหญ่
ราคาตัวละ 9,500 บาทครับผม
ค่ะ
แล้วก็ด้านล่างเป็นตัวผู้ครับอันนี้ตัวใหญ่หน่อยก็ตัวละ 16,000 บาทครับ
ราคาก็อยู่ที่ไซส์นะคะ
อยู่ที่ไซส์ครับผม
ค่ะเพศผู้เพศเมียมีผลไหมคะ
เพศเมียแพงครับผมเพศเมียแพงกว่า
แต่เราจะทราบเพศได้ต่อเมื่อเขาอายุประมาณเท่าไหร่อ่ะ
ก็ประมาณ10 นิ้วกว่าๆครับผมเนี่ยตอนนี้
ค่ะ ประมาณตัวนี้เหรอเราถึงดูเพศได้ใช่ไหมคะ
ใช่ประมาณตอนนี้ ใช่ครับผม
อันนี้10 นิ้วนะ
11ครับผม
11 นิ้ว
11 นิ้ว
ค่ะ
ตัวนี้ตัวเมีย อันนี้ก็เป็นพ่อแม่พันธุ์เต่าชูกาต้านะครับ
โอ้ใหญ่มาก
ตอนแรกก็ซื้อมาขายหน้าร้านครับ
ค่ะ
อยู่ๆก็ไข่
เอาไข่แล้ว
เลยก็เอามาเก็บไว้ให้เขาไข่ก่อน
หมายถึงเขาเป็นตัวผู้กับตัวเมียใช่ไหมเนี่ยอันนี้เขาคู่กันใช่ไหม
ใช่โน่นน่ะ ตัวนี้ตัวผู้ตัวใหญ่เนี่ยแล้วก็ตัวโน้นเป็นตัวเมีย อยู่ๆก็ไข่ออกมา
โอ้ไหนอะเห็นไข่เขาไหมตอนนี้อยู่ไหนไข่
เขาขุดหลุมพี่ขุดหลุม
อ๋อเขาขุดหลุม
ตอนแรกไม่มีทรายเขาก็ไข่แล้วแตกก็ซื้อทรายมาใส่ให้เขาไข่ก่อน
โอ้อายุเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ประมาณ20กว่าปีอะครับผม
โห 20 กว่าปีเขาจะเริ่มไข่ตอนเมื่ออายุเท่าไหร่ประมาณ20ขนาดนี้ใช่ไหม
ครับ ประมาณ ยิ่งโตอ่ะเขาจะไข่เยอะครับผมแต่ว่าตอน20นิ้วก็เริ่มไข่แล้ว20กว่าๆแต่ช่วงนี้ 26แล้ว26นิ้ว
โห ค่ะ
ครับผมก็ไข่เยอะอยู่ครับก็บอก
เห็นไหมเห็นไข่เขาไหมว่าได้กี่ฟอง หรือไม่เห็นเพราะเขากบไปเลยใช่ไหม
ยัง ใช่เขากลบไปครับผมก็ประมาณสัก60ฟองอะครับผม
ค่ะ โหประมาณ60ฟอง
แล้วเขาก็จะเว้นอีกประมาณเดือนหนึ่งเขาก็ไข่อีก60ฟองแล้วก็เว้นเดือนหนึ่งจะสามหลุมประมาณ3หลุม
โห ถ้าเริ่ม อ๋อ
ใช่ครับผมก็ประมาณ180ฟองประมาณนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ยังไงคะเนี่ยคู่นี้ขายไหมเนี่ย
ก็ ขาย 120,000ครับพี่คู่นี้
คู่ละใช่ไหม
คู่ละ 120,000
คู่ละ120,000
ครับผม
รับไปนี่ก็คือ เตรียมได้ลูกเลยอ่ะ
เตรียมได้เลยเตรียมได้เลย
เตรียมรับเงิน
เพราะว่า
ค่ะ
ได้ลูกขั้นต่ำก็ต้องมีตัวละพันอ่ะพี่แป๊บเดียวเดี๋ยวก็หลุดทุน
อ๋อ ถ้าไซส์เล็กอะนะ
ใช่ครับแป๊บเดียว
ค่ะ โหแต่นี้เหมือนตัวผู้ใหญ่กว่าเนาะ
ตัวผู้ใหญ่กว่าตัวผู้31นิ้วครับ
โหตัวผู้31นิ้วใหญ่มาก
ครับ
ค่ะ <laughs> ใหญ่มากเลยอ่ะ
มีความหลากหลายมาก
กี่กิโลเนี่ย
โอ้โห เกือบ200ได้ผมไม่แน่ใจเพราะ4คนยกยังหอบเลยครับ
ฮะ ยังหอบเลย4คนยกยังหอบ <laughs> ใหญ่มาก
เริ่มจากพันโนมอนเลยนะครับผม
ค่ะ
ตัวนี้ตัวผู้600ตัวเมีย800ครับผมราคา
ตัวเมียก็จะราคาสูงกว่า
ครับผม
ค่ะ
ราคาสูงกว่าครับ โนมอนอันนี้พันโนมอนครับผมต่อไปครับอันนี้ก็เป็น
ค่ะ
white face ครับผม
ค่ะ
หน้าเขาจะขาวอ่ะพี่
ค่ะ
ราคาตัวนี้ก็ตัวผู้900ตัวเมีย1,200
ค่ะ
ครับผม
อ๋อ
นี่ก็จะสวย
น่าจะสีน่าจะขาวนะคะ
สีจะอ่อนๆเทาๆหน่อยครับผม
ค่ะอายุประมาณเท่าไหร่คะเนี่ย
ก็2 เดือนครับผม 2 เดือนครึ่งครับประมาณนี้ครับผม
ค่ะ
ครับ
จริงมีเยอะมากเลยครับ
นี่ค่ะน้องอยู่ในนี้กันเต็มเลยค่ะ
ที่จริงมันมีไอ้พวกโมไซค์พวกอะไรด้วยพี่แต่ว่ามันของมันหมดไง
ค่ะ ช่วงนี้ราคาเขาเป็นยังไงคะถือว่าลงไหมหรือว่าแพงขึ้น
ก็ราคาลงอะพี่ครับ
ราคาลงนะคะ
ราคาลง
ค่ะทางร้านเองก็มีให้เลือกเยอะนะคะ
ครับก็มีให้เลือกเยอะพี่
สามารถที่จะส่งให้ลูกค้าต่างจังหวัดได้เหมือนกันนะ
ก็สามารถส่งได้ครับผม
ค่ะ
แล้ว
ดูสิครับหลบอยู่ในหลบอยู่ในผ้าเนี่ยเต็มเลย
ก็มีเป็น ครับอยู่มีในผ้าแล้วก็
เยอะเลยอ่ะอยู่ในเปก็มีค่ะเยอะเลยนี่
สวยจัง
อันนี้ก็เป็น ลูฟิติกครับผม
ค่ะ
อันนี้ราคาก็ตัวผู้1,200ตัวเมีย1,500ครับผมราคาก็จะสูงขึ้นมาหน่อยครับ
ค่ะ ค่ะ
ว่าสีขาวขาวตาลำครับผม
ทางร้านเองก็สามารถที่จะส่งให้ลูกค้าได้ทั้งนกแล้วก็
ครับ
สัตว์เลี้ยงนะคะ
ครับผมสามารถส่งได้ ทุกจังหวัดเลยครับผม
ค่ะร้านเปิดทุกวันไหมคะ
ร้านเปิดทุกวันครับผม เปิดทุกวันครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวนะ
ร้านก็เปิดทุกวันนะคะ
ครับผมเปิดทุกวัน
ค่ะ
มาดูทุกวันได้เลยครับผมร้านเปิด9 โมงครับผม
ค่ะ นี
อันนี้ก็จะเป็นตัวท็อปเลยครับผม
่ ค่ะ
อันนี้เป็นคิมิโน่ตาแรงครับผม
ค่ะตาแดง
อันนี้ขายอยู่ ตัวผู้1,800ตัวเมีย2,000 บาทครับผม
ค่ะ <laughs> กำลังน่ารักเลยนะ
อันนี้ <laughs> ตัวนี้ก็คือตัวท็อปของร้านแล้วครับผม
ค่ะ
<laughs> มีหลายสายพันธุ์ครับผมแต่ว่าของไม่มีครับ
ค่ะ
เหลือประมาณเท่านี้ครับผม
แต่ ค่ะ แต่ก็เดี๋ยวมีเข้ามาเรื่อยๆนะ
ครับผมเดี๋ยวมีเข้ามาเรื่อยๆครับผมอาทิตย์หนึ่งมาครั้งหนึ่งครับผมทุกวันศุกร์
ค่ะ
ครับผมของจะมาทุกวันศุกร์ครับ นี่อันนี้เป็นคิมิโน่ตัวนี้ตาแรงครับผมสวยเลย <laughs> นี่
อันนี้น้องอ้วน
ครับโตขึ้นก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับผม
ค่ะ
นี่ก็อ้วนแบบนี้เลยพี่น่ารัก
ถ้าเลี้ยงนานๆ อายุเท่าไหร่นะเนี้ย
ก็2 ปีครับ
2 ปีได้ตัวขนาดนี้เลยนะคะ
ครับผมตัวขนาดนี้เลย
อย่างนี้เขายังบินได้ไหมครับ
ก็ยังบินได้พี่แต่ว่า <laughs> มันก็จะหนักตัวไปหน่อย
<laughs> หนักหนักหนักหน่อยนะคะ
<laughs> ครับผม
บินไม่ไกล
ครับบินไม่ไกล
บิน โอ้
<laughs> กระโดดแล้วบินไม่ไกลครับ
น้องอ้วน
ครับกินเก่งมากเลยครับผมตัวนี้
ค่ะ ทางร้านไม่ได้จำหน่ายนะคะแต่ให้ดูเป็นไซส์นะว่าถ้า2
ร้านไม่ได้จำหน่ายให้ดู
ปีอ่ะก็จะตัวประมาณนี้ค่ะ
ครับให้ดู
เชื่องเชื่องนะคะ
ครับผมเลี้ยงไว้ให้ลูกค้ารู้ครับผม
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย